สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันก็คือ การเขียนผังงานแบบวนซ้ำนะครับหรือว่าลูปนั่นเองนะครับ ไปดูความหมายกันก่อนนะครับ ผังงานแบบวนซ้ำเป็นการทำงานที่มีลักษณะเดียวกัน หลายๆ ครั้งนะครับจนกระทั่ง ได้ผลลัพธ์ตาม ต้องการ ซึ่งมี2รูปแบบคือ ทำซ้ำที่มีจำนวนครั้งแน่นอน และการทำซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับรูปแบบการวนซ้ำนะครับแต่ละแบบกันเลยครับ อันที่1นะครับมีจำนวนครั้งแน่นอนนะครับ โจทย์นะครับก็บอกว่าไข่ต้มต้องการวิ่งออกกำลังกายนะครับรอบสนามให้ครบ5รอบ เมื่อ วิ่งครบ5รอบแล้วจึงหยุดวิ่งและกลับบ้านนะครับจะมีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับผังงานจะต้อง เริ่มที่คำว่าเริ่มต้นนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็น โฟลายทิศทางนะครับก็เริ่มวิ่งเลยครับ เริ่มต้นแล้วก็วิ่งรอบสนามครับ แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ โดยนะครับใช้ decision นะครับ เป็นตัวบอกว่าเงื่อนไขเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับถ้าเริ่มต้นนะครับวิ่งรอบแรก วิ่งครบ5รอบแล้วหรือยัง นะครับก็แสดงว่าเงื่อนไขตรงนี้ จะต้องตอบว่า ไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าวิ่งยังไม่ครบนะครับลูกศรก็จะต้อง ชี้ ย้อนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็วิ่งนะครับรอบที่2นะครับ ครบหรือยังถ้ายังก็วนขึ้นไปอีกครับครบรอบที่3รอบที่4จนถึงรอบที่5พอรอบที่5แล้วนะครับวิ่งครบ5รอบแล้วหรือไม่นะครับ5รอบแล้วก็แสดงว่าครบแล้วนะครับก็ จะต้องตอบว่าใช่นะครับแล้วลูกศรก็จะบอกว่าหยุดวิ่งนะครับหยุดวิ่งแล้วก็ทำไงครับก็ กลับบ้านนะครับแล้วก็ สิ้นสุดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับการวิ่งรอบสนามให้ครบ5รอบนะครับต่อไปไปดู ตัวอย่างตัวที่2ครับ โจทย์ไข่ดาวนะครับต้องการ ทอยลูกเต๋าจำนวน3ครั้งนะครับ จากนั้น จึงนำแต้มมาบวกกันเพื่อรับรางวัล มีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ นักเรียนมาดูนะครับเริ่มต้นเลยนะครับอย่าลืมนะครับสัญลักษณ์นะครับใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยลูกศรนะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้ทำการทอยลูกเต๋านะครับ ก็ เริ่มต้นปุ๊บนะครับ ก็มาเจอ การกระบวนการในการทอยลูกเต๋าก็ทอยลูกเต๋าครับ เสร็จแล้วลูกศรก็ลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว decision นะครับ คือตัวที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับ ทอยลูกเต๋าครบ 3 ครั้งหรือไม่นะครับ ถ้า ยังไม่ครบนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือสมมติว่าทอยครั้งที่1นะครับ ก็ยังไม่ครบ3ก็จะเข้าเงื่อนไขที่ว่าไม่ใช่นะครับ ลูกศรก็จะบ่งบอกทิศทางนะครับ วนขึ้นไปทอยอีก1ครั้งนะครับ เป็นครั้งที่2 ครบหรือยัง ยังไม่ครบนะครับ ไม่ใช่ก็วนขึ้นไปอีกครับ ทอยครั้งที่3 ครบแล้วหรือยังนะครับ ครั้งที่3ก็ ครบแล้วนะครับ ใช่นะครับ ใช่แล้วให้ทำอะไรครับ ใช่แล้วก็นำแต้มมาบวกกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย กระบวนการในการรับรางวัล แล้วก็ ปิดด้วย สิ้นสุดนะครับ ห้ามลืมนะครับ เริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ การตัดสินใจนะครับ ใช่ไปทางไหนนะครับ ไม่ใช่ไปทางไหนนะครับ นี่คือตัวอย่างข้อที่1นะครับ ไปดูข้อถัดไปครับ ไข่ดาวต้องการถ่ายภาพของตนเอง ตอนไปเที่ยวเพื่อส่งให้เพื่อน โดย จะเลือกเฉพาะภาพที่ สวยๆเท่านั้นถึงจะส่งให้กับเพื่อน ไข่ดาวจะมีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ ต้องถ่ายภาพตนเองนะครับ ส่งไปให้เพื่อนโดยเลือกเอาเฉพาะภาพที่ สวยๆนะครับไปดูกระบวนการนะครับ อันดับแรกเริ่มต้นครับ เริ่มต้นเสร็จแล้วนะครับ อันดับถัดมาก็คือถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบ โดยการเช็คว่า ภาพสวย จริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ ถ้า ภาพสวย ไม่ใช่ก็คือภาพมันไม่สวยครับ ภาพขี้เหร่ใช้ไม่ได้ ก็จะต้อง วนขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ถ่ายใหม่ครับ แล้วก็ลงมาที่ ตรวจสอบเงื่อนไขภาพสวย สวยหรือไม่สวย ถ้าไม่สวยก็แสดงว่าต้องตอบว่าไม่ใช่ก็วนขึ้นไปถ่ายใหม่ครับ วนขึ้นไปถ้าไม่สวยไม่ใช่ก็วนขึ้นไป แต่ถ้า ใช่ครับภาพสวยแล้ว ก็จะต้องลงมาที่กระบวนการถัดไปก็คือ ส่งรูปให้เพื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ สิ้นสุดนะครับ นี่คือมีกระบวนการ วนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าต้องถ่ายกี่รอบนะครับ ถึงจะสวยนะครับ ไม่สามารถ ระบุได้นะครับ ถัดไปเป็นตัวอย่าง ถัดไปนะครับ วนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ โจทย์เขาบอกว่าโป้งมือสกปรกนะครับ จึงต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำเปล่า เมื่อสะอาดแล้วนะครับ จึงเช็ดมือด้วยผ้าแห้ง จงเขียนผังงานกระบวนการทำงานของโป้งนะครับ อันดับแรกนะครับ จะต้องใส่ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลูกศรนะครับ มือสกปรก เริ่มต้นแล้วมือสกปรกเลยครับ เสร็จแล้วมือสกปรกแล้วก็ต้องไป ล้างมือด้วยสบู่ครับ นะครับ มือสกปรกเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่ เสร็จแล้วลำดับถัดมาก็คือ ล้างมือด้วยน้ำเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขมือสะอาดแล้ว จริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ ถ้า มือยังไม่สะอาดก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จครับ ไม่ใช่ครับ มือยังไม่สะอาดก็จะเป็นลูกศรวนขึ้นไปนะครับ วนขึ้นไปเหนือคำว่า ล้างมือด้วยสบู่ครับ แล้วก็จะลงมาที่ล้างอีกรอบครับด้วยสบู่ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบครับ เสร็จแล้วก็เช็คมือสะอาด แล้วถ้ายังไม่ใช่นะครับ ก็คือยังไม่สะอาดก็วนขึ้นไปล้างอีกครับ ล้างมือด้วยสบู่ แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ เช็คด้วยตัว decision นะครับ มือสะอาดแล้ว ใช่ ถ้าใช่แล้วก็ ลงมาที่เช็ดมือด้วยผ้าแห้งนะครับ แล้วก็ สิ้นสุดกระบวนการทำงานนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ กระบวนการ เขียนผังงานนะครับ แบบวนซ้ำนะครับ ที่มีจำนวนครั้ง แน่นอนและจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับ ถัดไปก็จะเป็นใบงานนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับ ใบงานวันนี้นะครับ เราไปดูโจทย์กันก่อนนะครับ ให้นักเรียนดูโจทย์ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับ เขาบอกว่านะครับ กุ้งนะครับ ต้องการเขียนโปรแกรมสั่งให้หุ่นยนต์บรรจุขนม ลงกล่องให้ครบกล่องละ 12 ชิ้นนะครับ หากยังไม่ครบต้องหยิบเพิ่มจนครบนะครับ จากนั้น เมื่อครบ 12 ชิ้นแล้วก็ให้แพ็คกล่องให้เรียบร้อย และ ตามด้วยติดสติกเกอร์ชื่อร้านนะครับ จำนวนทั้งหมด ต้องทำทั้งหมด 100 กล่องนะครับ ฉะนั้น จงเขียนผังงานสถานการณ์ให้ถูกต้องนะครับ นักเรียนดู ตัวอย่างแล้วก็โจทย์ให้เข้าใจนะครับ เงื่อนไขมีอยู่ 2 อันก็คือ ต้องหยิบขนมให้ครบกล่องละ 12 ชิ้นนะครับ และต้องทำให้ได้ทั้งหมด 100 กล่องนะครับ ดังนั้นนะครับ นักเรียนดู ตัวเลือกในช่องสี่เหลี่ยมให้ดีนะครับ แล้วก็เลือกให้ดีว่าตัวไหนนะครับ เป็นตัวเงื่อนไขตัวตัดสินใจของช่องไหนนะครับ ก็อ่านให้ดีนะครับ ดูตีโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วค่อยลงมือทำนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำงานชิ้นนี้ได้ถูกต้องนะครับ เต็ม 10 กันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ